สวัสดีครับ วันนี้ สวนคุณนกนะครับพามาดูต้นพันธุ์องุ่นนะครับ ที่สวนเรานะครับ ตอนนี้แตกตาสวยงามนะครับ อันนี้ข้างหน้าเราจะเป็นพันธุ์สกาลอตต้านะพี่นี่แตกยอดสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้คือที่แตกยอดแล้วนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ พี่ตอนนี้ อันนี้เป็นพันธุ์สกาลอตต้านะครับ <coughs> มีไมฮาร์ทนะครับ มานิเคียวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า กำลังปูดๆนะครับ แบบนี้ลูกค้าก็ให้สั่งส่งแล้วนะครับ ยอดประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็แตกแล้วแบบนี้นะครับ ไอ้ต้นแบบนี้นี่คือเป็นป่านะคะพี่เป็นป่านะครับ อันนี้คือตาพันธุ์ดีที่แตก อันนี้คือตาพันธุ์ดีนะครับ ให้พี่ๆได้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือตาพันธุ์ดี อันนี้คือป่านะครับ นะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นแบล็คโอปอนะครับ ที่เพิ่งแตกนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นสายพันธุ์นิ้วมือแม่มดนะครับ แตกยอดอย่างนี้แล้วนะครับ นิ้วมือ ถ้าพี่ๆสนใจสายพันธุ์ไหนทักแชทกันมาสอบถามกันได้นะครับ นี่สวนเรานะครับ ไซมัสแคทก็มีนะครับ นี่ไซมัสแคท ไซมัสแคทใบเขาจะเป็นขนๆนะครับ นี่สังเกตยอด ยอดเขาจะเป็นขนๆเนี่ยแบบนี้นะครับ ไซมัสยอดเขาจะเป็นขนๆแล้วก็มีคิมสัน อันนี้กำลังแตกยอด ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบิ๊กเพอร์เลตนะครับ บุยเนโกะนะครับอนูต้าก็มีแลมโบก็มีนะครับ นิ้วมือแม่มดซุปเปอร์สวีทนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นป่าเหมือนกันนะพี่ คือใช้ได้เหมือนกันทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ก็คือป่านะครับ อันนี้คือตาพันธุ์ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะพี่ ใบอย่างเงี้ยเป็นป่า ส่วนต้นพันธุ์อย่างเงี้ยเป็นตาพันธุ์ดีนะครับ นี่ สกาลอตต้า มานิเคียวนะครับ เวเลสนะครับ สวยมากนะครับผม มีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นวิดฟิงเกอร์นะพี่ แตกยอดประมาณนี้ วิดฟิงเกอร์ ลูกสีแดงแหลมไร้เมล็ดนะครับวิดฟิงเกอร์ ถ้าพี่ๆสนใจสายพันธุ์ไหนทักแชท สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำสายพันธุ์ให้นะครับ เดี๋ยวแนะนำสายพันธุ์ให้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้พี่ๆดูว่าอันนี้คือตาพันธุ์ดี นะครับ เนี่ย อันนี้คือตาพันธุ์ดีที่แตกออกมาจากที่เราพันเนี่ยคือตาพันธุ์ดี แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย คือยอดป่านะครับ ยอดป่าพี่ๆเด็ดทิ้งเลยนะครับ ให้พี่ๆเด็ดทิ้งเลยนะครับ โอเคนะครับผม